ถนนคนเดินวัวลายยังมีมนต์ขลัง นักท่องเที่ยวยังพากันมาเดินเพื่อจับจ่ายกันอย่างหนาตา ที่ถนนคนเดินวัวลายวันเสาร์ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ยังคงมีนักท่องเที่ยวชาวไทยจากต่างจังหวัด และนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ ส่วนที่ยังอยู่ในเชียงใหม่ ได้พากันมาเดินเที่ยวชม ซึ่งช่วงนี้เริ่มเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาว จึงทำให้นักท่องเที่ยวพากันมาเที่ยวทางภาคเหนือ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ เป็นจังหวัดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวกัน โดยเฉพาะในวันเสาร์และวันอาทิตย์ จะมีถนนคนเดินที่ถือเป็นจุดขายของเมืองเชียงใหม่ ทำให้เงินหมุนเวียนและถือเป็นการกระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจ และกระตุ้นในเรื่องของท่องเที่ยวได้อีกทาง พร้อมกันนี้ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีมาตรการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 โดยได้ประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวตลอดจนพ่อค้าแม่ค้าได้สวมใส่หน้ากากอนามัย รวมถึงการตั้งจุดคัดกรองที่คุมเข้ม วลิศลา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน